นี่คงเป็นของขวัญรับปีใหม่ที่แฟนสิงห์บลูไม่น่าจะต้องการเพราะล่าสุดเอนโซ มาเรสกากับเชลซีตกลงแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยชนวนเหตุสำคัญคือการงัดข้ออย่างรุนแรงกับบอร์ดบริหารซึ่งความสัมพันธ์มันตึงเครียดมาสักพักใหญ่แล้วมาเรสกาเริ่มอึดอัดใจที่ถูกแทรกแซงอิสระในการตัดสินใจทั้งเรื่องการซื้อผู้เล่นการจัดตัวผู้เล่นและในด้านแท็กติกบางอย่างก็ไม่ได้สอดคล้องกับแนวทางที่เขาต้องการใช้ในการคุมทีมเสมอไปจนฟางเส้นสุดท้ายคือการที่เขาเบี้ยวแถลงข่าวหลังเกมล่าสุดเพื่อส่งสัญญาณประท้วงเรื่องโปรเจกต์ของทีมรวมถึงผลงานที่ดิ่งลงเหวของทีมในช่วงนี้ด้วยทั้งหมดนี้จึงทำให้มาเรสกาและบอร์ดบริหารนั้นไปกันไม่รอดโดยตัวแทนที่จะเข้ามาคุมทีมแทนกุนซือชาวอิตาเลียนในตอนนี้ก็มีทั้งชาบี้ เฮร์นันเดสกุนซือชาวสเปนดีกรีแชมป์ลาลิกาโดยมีข่าวลือออกมาว่าเชลซีได้มีการคุยกับเจ้าตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วและอีกชื่อคือเลียมโรซิเนียกุนซือจากสตาร์บูกที่พาทีมจบอันดับที่เจ็ดของลีกเอิงซีซั่นก่อนซึ่งบอร์ดบริหารเชลซีบางส่วนก็มีความชื่นชอบสไตล์ของเขาเป็นอย่างมากสุดท้ายนี้ก็ต้องมารอดูกันว่ากุนซือคนต่อไปของเชลซีจะเป็นใครและการกระทำของบอร์ดบริหารครั้งนี้จะแก้ปัญหาให้ดีขึ้นหรือทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม